สำหรับกีตาร์ Selector ห้า ทางนะครับ เมื่อเจอกับเสียงแตก แต่ละตัวจะให้ character เสียงยังไง หรือว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหน เช่นเคยครับ เราอยู่กับเจ้า Cort จี สองร้อยห้าสิบ เอส อี ตัวนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ปิกอัพตัว Neck นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการโซโล่หวานๆ delay ฉ่ำๆนะฮะ Position Selector ที่ สอง นะครับ เสียงตัวนี้ค่อนข้างจะมีความเด้งเหมาะกับการเล่น Neo Soul ต่อไปเป็น Selector ที่ผสมเสียงระหว่าง Pick Up ตัว Mid และตัว Bridge นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเล่นเพลงแนวบลูนะฮะ Selector ตัวสุดท้ายคือเจ้าพระเอกของเรานะครับ เป็นตัว bridge ค่อนข้างเหมาะกับการเล่น rhythm